เดี๋ยววันนี้จะเก็บชะอมบางส่วนไปไว้เจียวไข่แล้วก็ทำต้มปลาทูนะคะ เช่นตรงนี้มันทับนะเนี่ยต้องเอาออก แล้วส่วนด้านล่างที่เราปลูกตรงนี้ก็จะเป็นแปลงบล็อกโคลีนะคะ เป็นบล็อกโคลีที่ลองเอามาปลูกกับแปลงยกสูงดู แต่สภาพโอเคมากเลย เพราะว่าไม่ค่อยมีแมลงกับหนอนมาจัดการเหมือนปลูกแปลงด้านล่าง น่าจะได้กินอยู่นะแปลงนี้ แต่ยังไม่ได้มาพรวนดินนะเนี่ย หญ้ามันเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปเก็บสับปะรดที่ปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวพาสิงโตไปด้วยเนี่ยฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว
ดูมันพากันมาขุดจนเห็นท่อเราแล้ว
วันนี้มีวันนี้เหรอเกีย
มันนี่ไปด้วยไหมครับ
ไปไปอย่ากัดกันนะอ้าว
ไป
ไปกัน วันนี้เราพาไปเก็บสับปะรด
เดี๋ยวเราไปเก็บสับปะรดกันนี่ฝนเริ่มมาแล้วน้ำอย่าให้เปียกฝนไม่ยอมเอาร่มมาด้วย
เนี่ยตอนฝนตก อ่ะหนู สิงโตเดินเร็วๆเก่งมากพูดปุ๊บวิ่งเลย
เนี่ยบล็อกโคลีเรายังไม่ได้มาใส่ดินเลยแทน รากมันลอยแล้วเนี่ยบล็อกโคลีเราหัวออกแล้วนะคะตอนนี้
นี่น่ากินจัง
อืมสวยมากเลย แต่ฝั่งนู้นนะโดน
อันนี้ไม่เป็นหนอนใช่ไหม
โดนเพลียเล่นงานแปลงนั้นน่ะโดนโดนเพลียเล่นงานจนแบบไม่เหลือแล้ว
สวย เนาะ
บล็อกโคลีที่ปลูกไว้นะคะ เอาไว้เป็นผัก ในสวนนะคะ เอาไว้เอาไว้กินเองแบบง่ายๆเนาะ และนี่พามาดู เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ต้นสาระแหน่นะคะ ตอนแรกอะอ้ำก็เอาต้นมาแล้วก็ตัดแล้วก็ปักนะคะ ไม่รอดเลย ก็เลยมาสังเกตดูว่าเออปกติแล้วต้นเขาจะชอบเลื้อยก็เลยตัด ตรงยอด แล้วก็วางนอนแบบนี้เลยนะคะ อาจจะมีพวกกิ่งไม้เล็กๆนะคะ มาขั้นเนี่ย อย่างตัวนี้เนี่ยอ้ำเพิ่งลงไปได้ประมาณสามวัน อ้ำก็เอาพวกกิ่งไม้เล็กๆแบบเนี้ย มาพับ ไม่ให้ต้นเขาแบบลอยนะคะ วางราบไปกับพื้นเลย แล้วก็เขาก็จะงอกนะคะ เป็นการปลูกที่ง่ายมาก บริเวณตรงนี้ถ้าใครเคยดูคลิปตอนต้นๆนะ ก็เป็นการปลูกสับปะรด แบบง่ายๆนะคะ ที่เราปลูกริมรั้ว นี่ตรงนี้ลูกใหญ่มากเลยนะ นี่พาสิงโตมาดูสับปะรดสิโต
หมาบิดขี้เกียจ
สับปะรดเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ปลูกง่ายมากนะไม่ต้องดูแลมาก ปลูกทิ้งๆไว้รอบรั้วนะคะ ถึงเวลาเขาก็จะ
เนี่ยมัน
โตขึ้นมาเอง
ตัวเถาวัลย์อะไรก็ไม่รู้รอดชีวิตได้ไง
ไม่ต้อง พยายามตัดมันนะมันชอบเลื้อย
ระหว่างนี้หมาก็เล่นกัน
นี่ อันนี้แบบเหลืองแล้วอ่ะ
นะ
ใหญ่ด้วยนะ
ตัดเลยนะ
ตัดเลย
จริงๆเขาหักเลยแหละแต่อยากตัดไปถึงข้างใน
เฮ้ย นี่ นี่ มีหมามาแจม
มานี่ช่วยไหมครับเฮ้ยมานี่ระวังลูก
มานี่คาบไหมครับ
จังหวะนี้หมาสองตัวกำลังกัดกัน ใครเห็นหมากัดกันอยู่บ้าง
กำลังหยอกกัน
หอมมากเลย
กลิ่นมันยังไง เหลืองเต็มที่แล้วเนาะ
เฮ้ยมันนี่มันกิน
โอ้หอมมาก
มันนี่มันจะกิน
มันมีสับปะรดที่เราแบบกินแล้วยังไม่ได้ปลูกนะที่แช่จนรากมันงอกแล้วอะ
มันนี่ห้ามกินนะครับ เอ้ย
เดี๋ยวต้องทยอยเอาไปลงนะ
อ่าได้แล้ว
ได้แล้วครับ น้ำไปยืนใกล้พ่อครับ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
มันนี่มันกินเป็นหรอดูอ่ะมัน
ไม่เป็น
มัน
มานี่แล้วมาถ่ายรูปก่อน
มันพยายามจะขับ นะมันนี่
มองกล้องอย่าเพิ่งมองมานี่
มันนี่หันไปทางกล้องด้วยมันนี่หันไปทางกล้องเลยครับ
มาเลยเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ครับ
นะมอง
ได้แล้วครับ
ไปไปดูเดี๋ยวพาทุกคนไปดูอีกลูกนึง
โอ้ โอ้
อยู่ตรงไหน
ตรงนู้น
โอ้
วันนี้เราได้เก็บสองลูกนะลูกที่มันสุกเหลืองเต็มใบขนาดนี้
เดินดุม อันนี้
สวยนะลูกมันอ่ะ
ไป
แล้วเป็นสับปะรดที่แบบมันหวานอ่ะ
ไปกัน เดี๋ยวต้องมาเดินนี่เดี๋ยวนี้ก็ต้องเอามาซ่อมเหมือนกันเรา
หาอีกด้วย
อืม
มี
หมามันเหยียบจนตายไปแล้ว
อืมมันขึ้นลงตรงนี้ไง
อืม
แล้วนี่ไงเหยียบสดๆใหม่ๆ
ไป
พี่ต้องมานี่
ไปเดี๋ยวเราไปดู
เออ
สับปะรดอีกที่หนึ่ง
ได้แล้วก็จะพาไปเก็บหน่อไม้ด้วยวันนี้
โอ้หน่อไม้เราขึ้นเต็มเลยนะช่วงนี้
เอ๊ะถึงเวลาสอง
อันนี้จะไปตัดตรงไหนอีก
นี่ไงสับปะรดอยู่ตรงนี้
โอเค
ไปไปเอา เร็วลุกเร็ว มานี่มาเลย
มาวันนี้ครับ ไปตัดสับปะรดกัน
ผม
ช่วงนี้ก็แบบหญ้าขึ้นรกมากเลยนะคะ ยังไม่ได้มาทำความสะอาดเลย
นี่นั่งลงเขาจะให้ดู
มีตัวน่ารักมาแจมตัวเข้าบ้าน
โอ้ตัวนี้จนหักแล้วอ่ะ นี่มีตัง
ระวังข้างหลัง
ตัวดื้อ
อย่านะโอ้
เอ้ยเดี๋ยวมันนี่จะแอบกินละ
ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้นทิ่มต้น
หนาม มามาเด็ก
ทิ่มเข้าไปในตุ่ม
เด็กๆหลบครับ
ๆมาเดี๋ยวพ่อจะตัดทุกคน
มันนี่มันกินเป็นเหรอ
ถ้าปอกให้มันก็น่าจะกินอยู่นะพวกนี้
ไข่เริ่มฟักแล้ว
นี่ได้มาอีกลูกนึงแล้ว
ลูกเล็กๆน่ารักน่ารัก
แต่โอเคนะ มันอร่อยเราปลูกเองแบบปลอดสารนะคะ เอาไว้กินในสวน
มาตัดอีกนิดนึง
เดี๋ยวที่สำคัญเป็นผลไม้ที่รสชาติดีแล้วก็ปลูกง่ายนะ
เอาไปกัดเล่น
ไม่ต้องดูแลเลย
เอาไป
ปลูกปลูกทิ้งไว้นะคะ พอถึงเนี่ยช่วงหน้าฝนนะก็จะมีสับปะรดให้ได้กินละ
ได้แล้ว ได้แล้ว
ไปไหนคะมานี่ได้มาแล้วนะคะ
ตอนนี้
เดี๋ยวเราไปเก็บหน่อไม้กันต่อเลย
อืม อันนี้พี่
มานี่คะมาแล้ว
อันนี้ไปเก็บก่อน
เดี๋ยวเราจะพามาดูหน่อไม้ที่เราปลูกไว้นะคะ ต้นนี้ก็มีสองกอเนี้ยเป็นหลักๆเลยไผ่กิมซุงที่ปลูกไว้ประมาณอายุประมาณหนึ่งปีกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้ ต้นเขาก็เริ่มจะออกลำเยอะมากขึ้น แล้วก็มีหน่อไม้แทงขึ้นมานะคะ ช่วงหน้าฝน
ใหญ่ อู้ไม่เลย อันเนี้ยทิ้งจนยาวเลยสองอันเนี้ย
โอ้
รู้สึกไหม
เพราะว่าเราไม่ค่อยมาได้มา
ไม่ไม่ถ้าลำด้านล่างถ้ามันใหญ่แล้วก็ไม่เป็นไร
ไม่เอาไปเลยก็ได้เนาะเพราะว่ากอมใหญ่แล้วใช่ไหม
ตอนนี้เด็ก
ปกติกอมันน่าจะมีได้มีสักประมาณสิบ น้ำตียุงให้แม่หน่อย
อะไร
ยุงเยอะมากช่วงนี้
มันนี้
มันนี่หลบดูมันนี่ดื้อมากเลยดู จะให้พ่อกอดอย่างเดียวเลยน้ำ
เอาตกลงเอาไหมนี่หรือว่าจะเอาข้างบน
ๆจูบหน่อยครับจูบหน้าผมหน่อย
เหม็นก็เหม็น
แปรงฟันนะมันนี่
ไอ้กินได้เหมือนได้กลิ่นคาวปลามันกินปลาดุกมา
อืม
เย็บ
นะเดี๋ยวพ่อจะตัด
ระวังตัวดื้อไปแล้ว
มันมันยังพอได้อยู่ไหมเนี่ย
เอ้ยได้
เด็กๆหลบมาเร็วต้นน้ำตียุงให้หน่อยครับ
เอาลบก่อน
เฮ้ย
น้ำเร็วอุ้ยน้ำยุงเยอะมาก
อ่ะเร็วๆออกเร็ว
เฮ้ยเขาไม้ตี
หนูจะโดนยุงกัด
มา
หน่อย
เด
นี่โอ้ยดูสิงโตตกน้ำ
ตีหมา สิงโตตกน้ำ
ตอนนี้จะจะตัดหน่อไม้ก็มี
อ่ะออกเร็ว มันจะได้ทำงานไหมเนี่ย
คนมายุ่งแล้วน้องหมา ตังหลบตังไม่กระโดดครับ ตังจะกระโดดเกาะแม่ทำไม
ตัดเลยก็ได้เนาะเนาะ เดี๋ยวตัดเลยก็ได้เนาะ
ไปเร็ว ตัดเลยแต่จริงๆอยากให้กอมันอยู่ด้านล่างเลยนะ
อ๋อพวกเนี้ยเหรอ
อ้าวไม้
อืม
ทิ้งไว้ใช่ไหม
นี่
ใช่
ไม้
มันก็ตัดพวกนู้น
หมาหนีเนี่ย
ไม่มันยังเล็กอยู่ไหมไอเอาอันใหญ่มาอันนึง
เอาเล็กๆแบบนั้นก็ได้
เอามาเลยก็ได้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกช่วงหน้าฝนมันขึ้นเยอะอยู่แล้ว
ไม้หนาม หนีเร็วเดี๋ยวโดนหนามทิ่ม
โอ้โหดูคน น้ำดูน้องหมา
โอ้ยออก
ตีหมาอยู่ หนามทิ่มนี่เนี่ย
หนูระวังยุงกัดนะลูกช่วงนี้ยุงเยอะมากเลย
อ่ะออกก่อนเร็ว
เอ้ยนี่หนามทิ่ม
ไอ้มันขึ้นมาแล้วมันมาโยกกันทำไม
เอ้ย
ตีดิตีน้ำเรียกน้องไปเล่นทางนู้น
ได้แล้วนะตัดแล้วเนาะ
โอ้ยหนามทิ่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 ม
อ่ะเด็กๆออก ไปนะ
อาหลบเร็วเด็กๆเร็ว เฮ้ยระวังสิงโตด้วย
ต้นไม้บาดเท้า
เออยุงเยอะมากช่วงนี้
ไม่ทิ้งให้ใหญ่ขนาดนี้แต่นี่มันเป็นกิมซุงก็
อืม ไซส์มันจะประมาณนี้แหละเนาะ
ก็ยังได้แต่จริง
ไม่มีไม้เดียวเลยเหรอเจอไม้แต่เจอไม้
เอามานี่ออกแล้ว
ถอยแล้วเด็กๆ
ว่าจะได้งานไหมเนี่ยอ่ะไป
อืมได้มาแล้วอ้วนเชียว
อืมเออจริงๆเนี่ยไม่ต้องให้ยาวหรอกประมาณนี้แหละ
เนาะมันจะอ้วนเนาะไซส์มันกำลังได้เลยอะ
เดี๋ยวไปดูกัน เอาไปรวมกับสับปะรด
อืม
ได้ไหมถุงเงิน อ่ะ ถุงเงินแบกไปอันหนึ่งให้พ่อ
เดี๋ยวนี้ก็คือผลผลิตในบ้านสวนต้นน้ำนะคะ ที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ ทั้งสับปะรดแล้วก็หน่อไม้นะคะ เป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากเลย ถ้าใครมีพื้นที่นะคะ แนะนำให้ปลูกเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปดูกิจกรรมในสวนอะไรกันต่อ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ